พระก็ไปไกลซะแล้วนะครับ พระก็ไปไกลแล้วนะครับ เราก็มาโมทนาบุญกัน นะครับ ตอนเช้าก็ได้บุญได้กุศลกัน นะครับ ได้บุญได้กุศลพระ เดินผ่านหน้าบ้านก็ถือว่าได้บุญได้กุศลแล้วนะครับ แต่ว่า จะได้บุญเต็มๆก็คือท่านได้ออกขอให้ท่านได้ ออกมา ร่วมใส่บาตรกันนะครับ ร่วมตักบาตรกัน ไอ้คำว่าตักบาตรกับใส่บาตรเนี่ย พระท่านว่าใช้ได้ทั้งสองคำเราจะใช้คำว่าตักบาตรก็ได้ จะใช้คำว่าใส่บาตรก็ได้ นะครับ จะใช้ได้ทั้งสองคำ นะครับ เห็นไหมชาวบ้านเนี่ย เขาต้องดิ้นรนนะครับ รถบรรทุกฟางก็ วิ่งผ่านไปนะครับ ตื่นเช้ามาชาวบ้านก็ต้องไปหาฟาง ไปซื้อฟางมาให้วัว หรือไม่ก็อัดฟางไว้ในนานะครับ ก็ไปบรรทุกมานะครับ เหมือนบ้านคุณตานี่ก็บรรทุกมา แต่ว่า เราก็ ไม่ได้ ก็ไม่ได้ เลี้ยงวัวแต่คน เลี้ยงเขาก็ไปบรรทุกมานะครับ เป็นนาเขา นะครับ ก็ คุณตาก็ให้ท่านดูว่าเราตื่นเช้ามาเราก็ทำบุญตักบาตรกัน แต่ว่า บางบ้านเขา เนี่ยไม่ใช่บางบ้าน บางบ้านก็จะมาตัก นึกจะมาตักวันไหนก็มานะครับมาตักบาตรวันไหนก็มา ถ้าไม่มาถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร พระเดินผ่านหน้าบ้านไปก็ถือว่า ได้บุญได้กุศลแล้วนะครับ ส่วน คนจะให้ได้บุญเต็มๆก็คือมาใส่บาตรกันนะครับ มาใส่บาตรกัน จริยารัตน์วัญญลานะครับ จริยารัตน์วัญญลา ก็มาร่วมใส่บาตรกับคุณตาแล้วสาธุสาธุโมทนาบุญ เดี๋ยวเราจะไป เราจะไป ฟังเทศน์กันนะครับ สาธุสาธุนะครับ ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน นะครับ ก็ ดู ความสวยงามของหน้าบ้านคุณตาก็แล้วกัน แต่นี้ว่าจะให้ทำยังไงจะให้สวยยังไงก็ต้อง รอกันนะครับรอกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงมันยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่า ก็บ้านผู้เฒ่าก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับบ้านผู้เฒ่าก็เป็นอย่างนี้แหละ นะครับ จริยารัตน์วัญญลาก็สาธุสาธุมาตักบาตรกับคุณตานะ นี่ได้บุญได้กุศลแล้วล่ะ อยู่กันอยู่สุขสบายดีเนาะอากาศเย็นไหมล่ะ นะครับแต่เห็นว่าที่อื่นที่ใกล้ๆคุณตาเนี่ย เขาอุณหภูมิ1 องศาโอ้โห1 องศาสำหรับประเทศไทยเนี่ย มันก็ เอาเรื่องอยู่นะ1 องศาเนี่ยเอาเรื่องอยู่ นะครับเอาเรื่องอยู่ แต่ว่า ถ้าเราไปต่างประเทศ นะครับถ้าเราไปต่างประเทศ อย่างไปเยอรมันเนี่ย ตอนนั้นอุณหภูมิ-20โอ้โห หนาว แต่ว่าถ้าอยู่ในเยอรมันจริงๆแล้ว มันก็หนาวแล้วแหละแต่ว่า เราอยู่อย่างสบายนะ ถามว่าทำไมอยู่อย่างสบายมันหนาวแล้วจะไม่สบายยังไง เขาก็บอกว่า เขาให้ความสบายกับโดยธรรมชาติคือ บ้านทั้งหลังเนี่ย จะติดฮีตเตอร์นะครับฮีตเตอร์ หน้าหนาวเนี่ยมันจะขึ้นเป็นฮีตเตอร์นะครับจะขึ้นเป็นฮีตเตอร์ นะครับแต่ว่า ประเทศเราเนี่ยประเทศเราหรือประเทศในเอเชียเนี่ย มันจะไม่หนาวขนาดนั้นนะครับวันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ